นักบัลเล่ต์สาวโดนร่างสะท้อนในกระจกของเธอ หักขา หักนิ้ว หักคอจนตุย แนะนำหนังหักกับ GOOVE Review วันนี้เป็นเรื่องราวของนักบัลเล่ต์สาวคนหนึ่งที่มาซ้อมเต้นบัลเล่ต์คนเดียว เธอตั้งใจซ้อมมาก แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกๆในกระจกเลยหันไปมอง เธอยกแขนยกมืออีกทีเพื่อความชัวร์แล้วเธอก็ลองแกล้งหันไปแล้วก็หันกลับมา ปรากฏว่าไอ้ร่างในกระจกเนี่ยมันหันช้า เธอตกใจมากเลยวิ่งหนีไป แต่ก็หยุดและหันกลับมา ทั้งคู่ก็ต่างคนต่างเต้นโชว์ลีลาให้ดูกัน ก็ดู happy ดี แต่จู่ๆร่างในกระจกก็ทำการหักกระดูกเท้าของตัวเอง ร่างจริงของเธอก็เจ็บปวดมาก เธอก็คลานเพื่อที่จะไปหยิบโทรศัพท์ แต่มันก็ทำการหักนิ้วของเธอจนด้วน พอเธอลุกขึ้นมา มันก็ทำการหักคอเธอจนตุย และมันก็ทำการเต้นบัลเล่ต์ต่ออย่างสบายใจ ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันอูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปแล้วส่งต่อคลิปนี้ไปให้อีกสิบคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ